ดวงรายปักษ์แรกในเดือนมกราคมของชาวราศีพิจิก ในด้านการเงินชาวราศีพิจิกในช่วงนี้คุณอาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะ คุณพยายามที่จะหารายรับที่จะมาประคองรายจ่ายของคุณในช่วงนี้ แต่คุณก็ยังจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวเพื่อนฝูง ซึ่งจะทำให้ทางด้านการเงินของคุณคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ในด้านการงาน การงานของชาวราศีพิจิก คุณจะได้รับค่าตอบแทนจากการงานที่คุณได้มุ่งมั่นทำงานจนสำเร็จจากที่ผ่านมา หากคุณกำลังรอคอยผลงานและความสำเร็จ ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับความสำเร็จอย่างไม่ยากมากนัก แต่ทั้งนี้คุณจะต้องไม่ใจร้อน และพยายามทำทุกอย่างให้อยู่ในความควบคุมของคุณให้ได้ อย่าไว้ใจคนอื่นให้มากเกินไปนัก หากคุณมีความอดทนอดกลั้นมากพอ สิ่งที่คุณได้ลงทุนหรือลงแรงไป ความสำเร็จก็จะมาเยือนคุณอย่างไม่ยากเย็นนัก ในด้านความรักสำหรับชาวราศีพิจิก คนมีคู่ คุณจะมีความสุขกับคู่ของคุณค่อนข้างมาก แต่ก็ขอให้คุณระมัดระวังจะมีมือที่3อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง แต่หากคุณมีความหนักแน่น ไม่โลเล ปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน สำหรับคนโสด คุณอาจจะเจอคนใหม่ๆในสถานที่ท่องเที่ยว ผับบาร์หรือสถานที่ที่คุณไปท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ คุณจะได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษ เพราะช่วงนี้คุณก็จะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากพอสมควร